สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRABAYAนะคะในวันนี้เรามาเปิดคนเดียว แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคุณป่าเข้ามาในช่องด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะต่างคนก็ต่างอยู่บ้านนะคะ ก็คือโรงเรียนสตรีวิทยาเนี่ยก็คือให้อยู่บ้านแต่บางโรงเรียนเนี่ยเขาก็ให้ออกไปข้างนอกแล้ว ไปดูกันเลยนะคะว่าการเล่าประสบการณ์การสอบเข้า สตรีวิทยาของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ณตอนนี้เนี่ยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆรุ่นถัดไปนะคะ ได้เข้าสตรีวิทยาโดยมีประสิทธิภาพค่ะโอเคค่ะ ก็มาถึงคำถามแรกนะคะก็คือ รู้สึกอย่างไรบ้างที่ห้องเรียนนี้ รู้สึกดีใจค่ะเพื่อนเยอะดีนะคะ แต่งานก็เยอะเหมือนกันนะคะพอๆกันเลย รู้สึกว่างานน่าจะเยอะกว่านะคะตอนนี้นี่ก็แน่นอนค่ะเป็นโรงเรียนดังอยู่แล้วนะคะ ก็มีความยากมีความอะไรก็ต้องขยันนะคะอยู่โรงเรียนนี้ขี้เกียจไม่ได้นะคะ
ก็ดีใจค่ะที่แบบ ได้สอบติดเนาะเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้หวังอะไรนะคะ ก็ ว่าจะมาสอบ ดูนะคะ แต่ก็ติดค่ะ ก็มีความสุขมากค่ะ ภูมิใจด้วยค่ะ
ถามถัดมานะคะก็คือ มีการเตรียมตัวสอบเข้าที่นี่อย่างไรอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็คือ ก็จะมีเรียนพิเศษที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นนัจรีหรือจิรีรัตน์นะคะ แล้วก็เรียนทั้งสองที่เลย แล้วก็บวกกับการอ่านหนังสือด้วยไปหาหนังสือแบบสอบเข้าโรงเรียนดังมานะคะ ที่แนะนำเนี่ยจะเป็นของติงบิยอนนะคะ เล่มสีน้ำเงินเดี๋ยวเราขึ้นภาพไปดู แหละ แต่ที่แนะนำเนี่ยก็ให้ทำตรงที่มันเป็น gifted นะคะ เพราะว่ามันก็ยากตรง gifted เลยค่ะ ถามว่าเราอยู่ห้อง gifted หรือห้องธรรมดา ห้องธรรมดา เพราะว่าการที่จะสอบเข้า gifted เนี่ยยากเกินไปนะคะ ยากเกินที่จะเอื้อมถึง เราก็รู้สึกว่าเราก็เตรียมตัวมาไม่ได้ดีพออะไรขนาดนั้น ก็รู้ตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า มันเสียใจเพราะว่าแบบเพื่อนที่แบบร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาเขาติด gifted ไปแล้ว แต่ว่าเราก็อยู่ห้องธรรมดานะคะ แต่ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เสียใจอะไรนะคะก็รู้สึกแบบ เฉยๆแล้วนะคะเพราะเราผ่านณจุดนั้นมาแล้วก็คือช่วงนั้นก็คือกดดันมากอะไรก็คือกดดันจริงๆนะคะ คือการที่จะขอสอบเข้าที่นี่ได้เนี่ยต้องแบบ มีความขยันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็คือคุณต้องขยันนั่นแหละค่ะ
คะเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะในการสอบเข้าคือปราบเป็นคนที่รู้ตัวช้าว่าแบบ คือเอางี้ก็คือตอนแรกก็ลองตามเพื่อนนะคะไปสอบ PRETEST เล่นๆแต่ว่ารู้สึกว่า ที่หลังมันก็เริ่มอยากเข้าจริงๆแล้วก็เพิ่งมารู้สึกตอนอยู่ป.5 เทอม2มั้งคะติวแล้วตอนแรกก็ไปเข้าสถาบันตามเพื่อนแล้วแบบก็ไม่ค่อยโอเคก็ติวจริงๆจังๆตอนป
เวลบอนเชีย แม็กซ์เวล บอนเชียอายุ 11ปีเกิดที่ LA เจ้าของสถิติวิ่ง 100เมตรในเวลา
.6 นะคะเกือบเทอม2 เลยละค่ะ ก็มีเวลาเตรียมตัวนิดนึงค่ะแล้วก็
12.45 วินาทีในตอนอายุ 9 ขวบ
อ่านหนังสือแล้วก็ทำแบบฝึกหัดตอนแรกก็
เชื่อเมื่อกี้นี้ก็ อายุ 8 ขวบวิ่งได้ 13 วิใช่ไหมอันนี้ต้องวิ่งได้
ดูแบบฝึกหัดจากซื้อใน C1 อะไรอย่างเนี้ยค่ะแต่ว่า
12 ใน 25.7 วินาทีในระยะ 200 เมตร
มันก็ช่วยไม่ค่อยได้เยอะก็ไปเรียน
ในการทดสอบวิ่งระยะสั้น 40 หลา ก็สามารถทำเวลาได้
ที่สถาบันหน้าโรงเรียนดีกว่าค่ะ
10.59 วินาที
ถึงข้อที่3นะคะก็คือหมดไปเท่าไหร่กับการติวและสอบเข้าที่นี่นะคะก็คือ เป็นหลักหมื่นหลักแสนได้นะคะ เป็นหลักหมื่นหลักแสนได้นะคะเพราะว่าเราจะติวแต่ละคอร์สเนี่ยก็คือเรียนเยอะอยู่เหมือนกันเราเป็นคนที่เรียนพิเศษเยอะนะคะเรียนตั้งแต่ gifted ยัน พื้นฐานแล้วคิดดูเราเรียนพิเศษมาตั้งแต่ตอนป.5 ทุกคน แล้วก็ป.4 ก็แบบเริ่มนิดนึงแล้วช่วงซัมเมอร์แล้วพอสักพักก็เริ่มจริงจังช่วงป.5 แต่ป.5 เราก็แบบตอนเรียนที่โรงเรียนเราก็ยังชิวๆอยู่นะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเรียนพิเศษเท่าไหร่แต่ว่าตอนป.6 เนี่ยก็คือต้องจริงจังแล้วนะคะ ช่วงแบบเดือน 2-3 เดือนสุดท้ายอะต้องแบบโอ้โหแบบ เหมือนพ่อแม่กดดันเยอะด้วยแต่ว่าด้วยความที่เราก็แบบรู้ว่าที่นี่ดีเราก็เลยอยากเข้าด้วยแล้วก็ด้วยความที่แบบครอบครัวก็อยากให้เข้าด้วยนะคะ นั่นแหละ
ประมาณตอนสอบเข้านะคะก็น่าจะมีค่า PRETEST ประมาณ2ครั้งแล้วก็ค่าเรียนพิเศษนะคะก็คือเราเรียนที่โรงเรียนกวดวิชาอย่างเดียวไม่ได้เราต้องเรียนแบบวิชาอื่นที่เป็นตัวต่อตัวด้วยนะคะเผื่อมีการบ้านอะไรที่ไม่เข้าใจก็เอามาให้คุณครูที่นี่สอนเนาะแล้วก็ งบประมาณตอนสอบไม่เท่าไหร่แต่ว่างบประมาณตอนสอบเสร็จนี่เยอะนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากเข้าโรงเรียนสตรีวิทย์นะคะก็โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดีเลยล่ะค่ะก็สามารถแบบ ลองไป ดูหาสถาบันแล้วก็เริ่มเตรียมตัวกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย